กินก๋วยเตี๋ยวนะ กี่ลูก ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
แปดหนึ่ง
มา เลี้ยงไม่อั้นกี่ชามก็ได้ เอา เอาเฮียอะไรเนี่ย
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเท่าไหร่แล้ว เก้าหนึ่ง ไม่เท่าไหร่แล้ว
สิบลูกกันแล้ว
เก้าหนึ่ง ถ้าชนะลูกหนึ่งได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีโอเคป่ะ โอเคไปเลิก
อยู่ไป
เจอกันน้อง วันหน้าเจอกัน กลับแล้วนะครับ
กับกีตาร์คู่ใจ
น้องบอกไอ้สัสพี่แม่งโคตรเหลี่ยม มาอีกลูก
สาวตาหวานสาวตาหวานผมยาว แก้มแดงแดง
พี่เลือกเลย
เธอดูน่ารัก
ของขวัญวันเด็กอ่ะ
เธอดูสดใส
คนละชิ้นคนละชิ้นอ่ะชอบอะไรเลือกเลยครับ
เหลือเกิ
คนละชิ้นนะ
น
ชอบอะไรก็เลือกเลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีขนมของเล่นเลย
อยากส่งยิ้มทักทายอยากเข้าไปพูดจาใกล้ๆให้เธอทุกวัน
ชอบอะไรหยิบเลย อ่ะอยู่ที่อ่ะชอบอะไรหยิบเลยน้อง เอาไก่อ่ะนะ
ให้เธอทั้งใจ
โอเคค่ะ
จากชายคนนี้
วันวันอะไรนะครับ อ่าวันเด็กแห่งชาติโอเคถูกต้องครับอ่าพี่ให้เลือกของเล่นคนละอย่าง
รักคำนี้ไม่รู้เป็นไง
เลือกเลย คนคนละหนึ่งชิ้นนะคนละหนึ่งชิ้น
ตัวฉันเอง
ครับ
อยากจะ
อันนี้ตัวเลขไล่เรียงเป็นใช่ไหม
รักคำนี้หวานซึ้งเพียงใด
โอเคครับผม สุขสันต์วันเด็กครับ
หัวใจ มันอยากจะลอ
อะไรครับอ่าเลือกเลยเลือกเลย โอเคครับ
งแล้ววันนี้
ครับผมเดี๋ยวคิดที่ผมเลยครับ โอเคครับลุงฝากดูหลานด้วยนะครับ
จะเป็นจะตายจะเป็นแทบตายเมื่อมา ได้พบเธอ
อ่ะเลือกเลยครับ ของขวัญวันเด็กอ่ะให้เลือกหนึ่งอย่าง
ข้างในสี่ห้องหัวใจ
อยากได้อะไรลองรื้อดู อุตส่าห์เรียกเพื่อนให้พี่ให้อันนี้โอเคป่ะ
เธอรับ
ไหนยิ้มหน่อยอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ
เข้าใจ
โอเค อืมระวังโรคหน่อยนะโควิดช่วงนี้ไป อ่าแต่อันนี้ขนมให้ไปกินก่อนคนละหนึ่งอัน ครับอ่า แล้วก็เลือกของเล่นคนละหนึ่งอย่าง ได้แบ่งคนอื่นบ้างเอาไปคนละหนึ่งอย่างพอ อุ้ยมาเต็มเลยมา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 ให้เลือกคนละหนึ่งอย่างของขวัญวันเด็ก อ่าแต่แต่ขนมอ่าครับสวัสดีครับอ่าแต่ขนมพิซซ่าให้คนละอัน อ่าแล้วก็ให้เลือกของเล่นอีกคนละหนึ่งอย่างสองคนนี้อ่ะ รู้เปล่าเมื่อวานวันเด็กรู้เปล่าครับ อ่านี่วันเด็กเป็นไงมีคนมาแจกของเล่นให้ถึงบ้าน อ่าแต่อย่าอยู่ใกล้กันนะช่วงนี้เป็นโควิดรู้ป่ะครับ ครับป่ะไปเล่นด้วยกันป่ะครับสวัสดีครับ ตั้งใจเรียนด้วยนะรู้เปล่า ครับสวัสดีครับมาขนมเร็ว
รักคำนี้ไม่รู้เป็นไง
นี่ครับอ่ะ ขนมครับ
ตัวฉันเองมันอยากจะรู้
ขนมครับ ได้ของเล่นยังเรา อ้าวยังไม่ได้ของเล่นเหรอ
รักคำนี้หวานซึ้งเพียงใด
อ่ะพี่เลือกของเล่นอย่างหนึ่งมารู้ไหมว่าเมื่อวานวันเด็กรู้ป่ะครับ
หัวใจ
อ้าวเหรอโอเค
มันอยากจะ
อ่าเอาไปโอเค แล้วเด็กคนนี้ได้ยัง เด็กคนนี้อ่า
แล้ววันนี้และแล้ววันนี้ตัวฉัน
โอเค
ต้องหวั่นไหว
นี่ไง ใช่ป่ะพี่น้องกันใช่ไหม
จะเป็นจะตายถ้าเป็นแทบตายเมื่อมา
อ่าโอเคครับอ่า อ่าพี่เอาของขวัญวันเด็กมาให้ อ่า
ได้พบเธอ
ปึ๊บ <laughs> อ่ะพี่ให้มีรถ
ฉันอยากเฉลยเรื่องราวข้างในสี่ห้องหัวใจ
ข้างในมีรถ อ่ะพี่ให้ขนมอีกอ่ะ ครับ สุขสันต์วันเด็กนะครับครับ
ให้เธอรับรู้ให้เธอเข้าใจ
อ่ะพี่เอาขนมมาให้อ่ะ ครับเออสวัสดีครับ อืม ปึ๊บ ขนมครับ
รักน้องจัง
นี่ รถของเล่นให้หนึ่งคัน เออมาน้องผู้หญิงมา
เทนถวาย
มีมีที่คาดผมป่ะ
เทนถวายหัวใจ
อ่ะพี่ให้ครับ นี่มีมีเกมให้เกมมีอ่า
ให้เธอ
ครับเอาชอบไหม อ่าครับสุขสันต์วันเด็กนะครับ
เทนถวาย เทนถวายหัวใจ
ครับ ไปไหนกัน
ให้เธอ
<laughs> มาพี่เอาของพี่เอาของเล่นมาแจก วันเด็กวันเด็ก อ่ามีขนมกับของเล่นอ่ะพี่พี่ให้เลือกของเล่นคนละอย่างเอาเลย เลือกเลย จะมีของเล่นอยู่ในเนี้ยอ่าแต่ขนมอันเนี้ยพี่แจกคนละอันก่อนเลยขนม ครับอ่ะขนมแจกคนละอันก่อน ครับ อ่าเนี่ยเลือกของเล่นคนละอย่างอ่านี่แจกขนมก่อนนะครับเลือกของเล่นคนละหนึ่งอย่างครับ อ่าจะได้เพื่อนๆได้ว่าได้มีเล่นกันบ้างครับโอเค
ฉันคนนี้ ฉันคนนี้เป็นคน ธรรมดา
อ่าอยากได้อะไรหยิบเลยครับ
เคยเรียกร้อง
เอาเป็ดนะครับ
เคยอ้อนวอนให้ใคร
ได้ครับอ่ะพี่พี่หาขนมให้อันนี้ขนม
มาสนใจ
โอเคครับอ่ะให้ไข่ลูกเลย
มีชีวิต
ครับเฮ้ยมานี่เร็ว
อยู่ไปโอ้วันวัน
ปึ๊บ เออชึบอ่ะพี่ให้นี่
ไม่เคยสนใคร
โอเคนะ
มีเพื่อนมากมายกับกีตาร์คู่ใจ
มีอีกไหมใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ของเล่นบ้างมีไหม เฮ้ยเอานี่เอาสองตัวเลยเหรอ
นี้ก็พอ
เอาเอาสองตัวสองตัว
สาวตาหวานโอ้สาวตาหวานผมยาว แก้มแดงแดง เธอดูน่ารักเธอดูสดใสถูกใจ เหลือเกิ
ให้ของขวัญวันเด็ก
น
ของขวัญวันเด็ก
อยากส่งยิ้มทักทายอยากเข้าไปพูดจาใกล้ๆให้เธอทุกวันให้เธอทั้งใจ
อ่าของวันเด็ก นี่มีของเล่นด้วย นี่ครับครับผม อืมสุขสันต์วันเด็ก
จากชายคนนี้ รักคำนี้ไม่รู้เป็นไง ตัวฉันเองมันอยากจะรู้ รักคำนี้หวานซึ้งเพียงใด หัวใจมันอยากจะลอง แล้ววันนี้และแล้ววันนี้ตัวฉัน ต้องหวั่นไหว จะเป็นจะตายถ้าเป็นแทบตายเมื่อมา ได้พบเธอ ฉันอยากเฉลยเรื่องราวข้างในสี่ห้องหัวใจ ให้เธอรับรู้ให้เธอเข้าใจ รักน้องจัง <laughs>